สวัสดีค่ะ หากใครเบื่อบรรยากาศในเมืองที่วุ่นวาย อยากหาสถานที่สงบ เพื่อผ่อนคลายจิตใจ เราก็ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ วัดป่ามหาชัย จังหวัดนครพนม ข้างในวัดจะเป็นยังไงบ้าง ตามพวกเราไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปกันที่วัดป่ามหาชัยอรัญญคาม
อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าในวัดมีอะไร ตามพวกเรากันไปเลยครับ วัดป่ามหาชัยอรัญญคามนี้ บรรยากาศในวัดเต็มไปด้วยธรรมชาติป่าไม้ที่ร่มเย็น เงียบสงบ เหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งที่วัดยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่สองของจังหวัดนครพนมอีกด้วย เมื่อเราเข้ามาก็จะเจอกับศาลาอุโบสถที่สวยงาม สร้างจากหินศิลาแลง ด้านในศาลาอุโบสถนั้นก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเล่าเรื่องครั้นสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเกิดเป็นพระเวสสันดร และเรื่องรวมพุทธประวัติ ส่วนตรงกลางอุโบสถนั้นก็เป็นที่ประดิษฐานพระประธาน มีตู้พระไตรปิฎกที่ให้พระสงฆ์และประชาชนที่เข้ามาในวัด สามารถอ่านเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ครับ
ถัดมาก็จะเป็นอัฐิธาตุเจดีย์ ซึ่งพระเดชพระคุณท่านพระพระครูภาวนาสุตาภรณ์ ท่านได้มีดำริสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานในการเก็บอัฐิของพระเดชพระคุณ พระสุนทรธรรมากร หลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดธาตุมหาชัย หลังจากที่ได้รับพระราชทานเพลิงศพ และยังเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุ ซึ่งรูปทรงขององค์พระธาตุนั้นจำลองมาจากพระธาตุมหาชัยองค์เดิมค่ะ
ถัดมาอีกนิด เราจะเห็นศาลากลางน้ำ ซึ่งเมื่อใช้เป็นสถานที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุในอดีต แต่ปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธเปิดโลก และยังเป็นที่สำหรับให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมใช้ในการเจริญสมาธิทำบุญให้อาหารปลาอีกด้วย บอกเลยว่าบรรยากาศเย็นสบายมาก
ถัดมาก็จะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่ ศาลาแห่งนี้ใช้ในการอบรมและปฏิบัติธรรมของเหล่านักเรียน หน่วยงานราชการ และประชาชนทั่วไป ด้านในศาลายังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรัตนสุริยศรีอุดมมงคลอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศในวัดป่ามหาชัยที่เราพาไปเที่ยวชมกันในวันนี้
บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศร่มรื่นเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมมากเลยค่ะ
และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจมาทำบุญหรือมาปฏิบัติธรรมนะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะพี่เอ
ทาง Facebook วัดป่ามหาชัย และ Facebook สถานี
ให้หนูพูดบ้าง
โอเค โอเค
และเฟซบุ๊กสถานีวิทยุเสียงธรรมวัดป่ามหาชัย และเว็บไซต์วัดป่ามหาชัย ดอท เน็ต ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย